กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ ซึ่งเส้นทางที่นายปาวีรับผิดชอบก็คือจากพระตะบองเข้ามาถึงปากคลองบางขนากนะมีรายงานว่าทีมงานของ เขาเนี่ยได้ปักเสาได้เฉลี่ยวันละ สี่สิบ ต้น เร็วกว่ากรมโทรเลขสยามทำได้ถึงเท่าตัว ทำให้ต้นปี สองสี่สองหก นายปาวีก็ส่งมอบโครงการให้กับรัฐบาลได้แล้ว สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงภาณุพันธุวงศ์วรเดชผู้สำเร็จราชการ กรมโทรเลขจึงกราบบังคมทูลว่ากรมโทรเลขจะเปิดให้บริการโทรเลขสายนี้ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองสี่สองหก แต่เนื่องจาก สถานการณ์ไม่เหมาะสม นะที่จะจัดการรับเสด็จ จึงขอ จึงจะขอรับพระราชทานพระราชหัตถเลขาที่จะส่งโทรเลขถึงข้าหลวงใหญ่ไส้ง่อนแทน พิธีการในวันนั้นเนี่ยจึงเริ่มขึ้นนะครับจากการเชิญพระราชหัตถเลขาจากพระบรมมหาราชวังมายังสถานีปากคลองโอ่งอ่าง เมื่อถึง สิบนาฬิกาตามฤกษ์ตามที่โหรหลวงกำหนด เจ้าหน้าที่ก็เคาะส่งโทรเลขพระราชหัตถเลขาพระสงฆ์ยี่สิบรูปสวดชัยมงคลเจ้าพนักงานประโคมพินพาด โหนรดน้ำสังเจิมและเบิกแว่นเวียนเทียนตามประเพณีจากนั้นก็เ, เสร็จพิธี พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ